คำร้องสามสิบหกสวล่าสุดมีข่าวด่วนเข้ามานะครับมีข่าวด่วนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ค่ะ เรื่อง
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากที่จะมีการประชุมนะครับพิจารณาคำร้องสามสิบหกสวที่ยื่นร้องขอให้นะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการคุยโทรศัพท์และมีคลิปออกมาโดยคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับเข้าข่ายการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ซึ่งที่สุดแล้วพิจารณาแล้วศาลมีมติเก้าต่อศูนย์รับคำร้องเก้าต่อศูนย์รับคำร้องตุลาการทั้งหมดเก้าท่านที่ผมให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านนะรับคำร้องไว้ทั้งเก้าท่าน
ค่ะ ค่ะ อา
นะฮะและในเก้าท่านเห็นว่านะครับเจ็ดต่อสองเสียงควรให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา
อืม
เจ็ดต่อสองนะครับโอ้ถือว่าคะแนนเสียงนี่เป็นนะ
ก็ขาดเลยล่ะ
ก็ขาดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขาดเยอะนะเจ็ดต่อสองนะครับซึ่งก็ไม่ได้เกินคาดกว่าที่เราคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะคุณม้วยท่านผู้ชมเพราะปมเรื่องของคลิปเสียงนะครับปมเรื่องของสิ่งที่คุณแพทองธารได้พูดถึงและแสดงออกเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเดี๋ยวพอมีเวลาสักนิดเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงหน่อยก็ได้ว่านี่คือคลิปเสียงที่เป็นปัญหาจนนำมาถึงสวสามสิบหกคนต้องไปร้องเดี๋ยวฟังกันอีกสักครั้งนะฮะ
จริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้ บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย
นี่นะครับสองประเด็นหลักๆที่สวติดใจก็คือฝั่งตรงข้ามคนที่เป็นแม่ทัพบัญชาการรบอยู่ในพื้นที่สนามรบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสู้แทนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับวันนี้เทคนิคเทคนิคของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนนะครับโดยมองว่าเขาคือฝั่งตรงข้ามกับเรานะจะเพื่อโน้มน้าวจิตใจเพื่อสร้างความเชื่อจะสร้างอะไรก็สุดแท้แล้วแต่แต่ถูกมองว่านี่คือเจตนาอะไรกับประเทศไทยหรือเปล่าและปมอีกปมหนึ่งก็คืออยากได้อะไรก็บอกอยากได้อะไรก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวจะจัดการให้ตอนนี้เขามองว่าเขากำลังไล่หนูและจะให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่แล้วนายกเขมรอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่สวเขาเห็นว่าพฤติการพฤติกรรมของท่านนายกเนี่ยท่านเข้าข่ายในการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นายกที่นู่นแล้ว อา
ฝ่าฝืนจริยธรรมผิดต่อจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ก็เลยไปรวมชื่อกันลงชื่อกันไปยื่นต่อท่านประธานวุฒิท่านประธานวุฒิก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยตามมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสองให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับวรรคที่หนึ่งวงเล็บสี่ประกอบหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่วงเล็บห้า
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์ก็คือการเป็นรัฐมนตรีต้องไม่ขัดต่อจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
เมื่อท่านขัดนะครับความเป็นรัฐมนตรีจึงสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเขาขอให้วินิจฉัย
อืม
ตอนนี้นายกยังไม่ได้ สิ้นสุดลงนะฮะ
ค่ะ
รับคำร้องนี้ไว้และคำร้องนี้เขาขอว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะครับท่านก็เลย ศาลท่านก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คะแนนเจ็ดต่อเจ็ดต่อสอง
เจ็ดต่อสอง ใช่
เจ็ดต่อสอง
ซึ่งแพทองธารชินวัตรก็จะมีเวลาประมาณ สิบห้า วันนะ หลังจากที่ได้รับสำเนาแล้วเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะมา เอ่อ ชี้เรื่องของข้อกล่าวหา
ครับ
นะคะ หรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆคือเหมือนกับแก้ต่างแหละ ในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อ ได้ถูกคำร้องตรงนี้ไปเนี่ย มีเวลา สิบห้า วัน แต่ถ้าภายใน สิบห้า วันนะ ไม่ได้มีการดำเนินการตรงนี้ ก็จะเท่ากับว่าเป็นไปตามนั้นเลย
ครับหลังจากนี้ก็ติดตามกันต่อนะครับ โดยเมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกแล้วก็ในคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ได้มีการโปรดเกล้า
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีใหม่ก็ต้องมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกอันดับที่สองนะฮะอันดับหนึ่งก็คือ
คุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมแต่คุณภูมิธรรมก็ต้องรอให้โปรดเกล้ารอให้ถวายสัตย์ก่อน
ค่ะ
คุณสุริยะก็จะต้องนำครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับเพื่อจะรับนะตำแหน่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐมนตรีต่างๆได้ซึ่งคุณแพทองธารก็จะไปถวายสัตย์เหมือนกันแต่ไปถวายสัตย์ในส่วนที่อยู่ในตำแหน่ง
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
รัฐมนตรี ค่ะ
โอ้โหประเทศไทยบ้านเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้มีให้เห็นแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็ต้องรอกันต่อว่าที่สุดศาลท่านจะนัดอีกทีเมื่อไหร่อย่างไรโปรเซสเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดตามเอกสารของศาลต่อต่อไปอีกครั้งอันนี้มีข่าวด่วนก็เลยรีบมาแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
ใช่ อ่ะ เอาล่ะ
โอ้โห
อ่ะ ก็ไม่ ไม่ ไม่ถือว่าผิดคาดสักเท่าไหร่
คือหลายคนก็มองคือทุกคนก็มองเข้าใจได้ตัวนายกเองก็เข้าใจได้
อืม ใช่
ยังกังวลใจไม่ก็บอกก็รับว่ากังวลใจ
อืม
แต่ที่สุดก็ตามคำวินิจฉัยของศาลศาลท่านตัดสินออกมาแบบนี้ก็ต้องดำเนินการส่วนใครจะเป็นอะไรอย่างไรก็ต้องดูกันต่อนะครับ คุณแพทองธารจะปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะมีคนไปร้องต่ออีกไหมเพราะมันยังมีประเด็นขบกันอยู่นะครับว่า
อืม
ศาลสั่งให้หยุดเพราะความเป็นตัวของคุณแพทองธารความเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
มันสิ้นสุดศาลให้หยุดในตำแหน่งนี้แต่คนก็จะไปบอกว่าเนี่ย
เออ
มันต่างกันกับ พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ในตำแหน่ง
ใช่ แปดปี
นายกรัฐมนตรีแปดปีแต่ไม่ใช่ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ติดตัวอันนี้เป็นตำแหน่งติดตัวของคุณแพทองธารเพราะคุณแพทองธารเป็นคนโทรศัพท์
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
นะฮะเมื่อความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงการเป็นนายกก็เป็นเหมือนรัฐมนตรีคนหนึ่งแหละเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกศูนย์มาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ระบุไปในส่วนของรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับคุณนายกก็เป็นนายกคุณแพทองธารก็เป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรี
อืม
เมื่อมันต้องขาดลงมันต้องสิ้นสุดลงคนก็เลยมองว่า คุณแพทองธารจะปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้หรือไม่ก็ต้องรอดูว่าจะมีคนไปร้องไหมแต่ขณะเดียวกันนักวิชาการนักกฎหมายหลายๆคนก็มองว่า
อืม
ก็ยึดตามคำร้องสวเขาร้องแค่นายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้ร้องตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ ค่ะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ย
ก็อยู่ที่ศาลท่านจะสั่งอย่างไรอ้าวก็รอติดตามนี่ก็เป็นประเด็นข้อกฎหมายนะครับ
อา แต่ ใช่ ค่ะแต่ว่าเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายก หรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีเองก็ตามนะคะ